ระบบรักษาความปลอดภัยในปัจจุบันนี้ ถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะระบบรักษาความปลอดภัยและควบคุมการเปิดปิดประตูเข้าออก ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบและเข้าใจว่าระบบนี้คืออะไร มีการทำงานและมีความสำคัญอย่างไรบ้าง วันนี้ HIP ผู้เชี่ยวชาญและผู้พัฒนาเทคโนโลยีระบบรักษาความปลอดภัย ก็มีเรื่องราวของระบบ Access Control Wiegand มาฝากกันค่ะ ระบบที่ว่านี้จะช่วยให้เราปลอดภัยได้อย่างไร เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ระบบ Access Control Wiegand ยี่สิบหก บิต Wiegand เป็นระบบการส่งสัญญาณที่เราเรียกว่าระบบ Wiegand ยี่สิบหก บิต เป็นในส่วนของการส่งสัญญาณในระบบ ยี่สิบหก บิต นอกจากนี้ยังมีส่งสัญญาณมากกว่า คือ สามสิบสอง บิต และ สามสิบสี่ บิต ในบอร์ด controller ตัวนี้เป็นในส่วนของ Wiegand ยี่สิบหก บิต ซึ่งมีการควบคุมการทำงานของในตัวอ่าน card reader ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ สอง แบบด้วยกัน ก็คือ card reader ที่อ่านบัตรในส่วนของ Proximity และในส่วนของตัวอ่านบัตร MIFARE และที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นในส่วนของตัวอ่าน Fingerprint นะครับหรือลายนิ้วมือ ซึ่งบอร์ดทั้งหมดนี้จะเป็นการควบคุมการเปิดปิดเข้าออกประตู เทคโนโลยีระบบ Access Control Wiegand Controller สามารถแสดงผลในการทำงานในระบบ Real Time ได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นตัว control ระบบเปิดปิดประตูที่จะแสดงผลผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ อีกทั้งรูปแบบซอฟต์แวร์จะสามารถเก็บ log เป็น Database ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการแสดงผลออกเป็น e-map หรือแผนผังขององค์กรที่แสดงตำแหน่งสถานะของประตูนั้นๆ เพื่อบันทึกการเข้าออกของผู้ใช้ และแสดงผลออกเป็นรูปแบบของรายงานได้ ประโยชน์ของ Access Control Wiegand Controller สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Real Time และในส่วนของระบบ Stand Alone ใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ที่มาพร้อมกับระบบ Controller ในการควบคุมการเปิดปิดประตู รองรับการใช้บัตรได้ถึง สองหมื่น User รองรับในส่วนของการบันทึกรายการได้ถึง หนึ่งแสน Record รองรับการทำงานในรูปแบบของ Access Control ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เช่น Multi Passback Interlock Multi Access First Card
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้งาน ทั้งยังสามารถช่วยให้ตรวจสอบความถูกต้องต่างๆ ได้อีกด้วย หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ Access Control Wiegand นี้ ก็สามารถสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์